สะเทือนใจ หนูน้อยเก้าขวบหิวโซนั่งรอยายกลับจากหาหมอ บางวันกินข้าวคลุกน้ำปลา วอนผู้ใจบุญช่วยเหลือ เรื่องราวของน้องไอซ์ เด็กหญิงวัยเพียงเก้าขวบที่อาศัยอยู่กับยายวัยหกสิบแปดปี ในบ้านไม้เก่าทรุดโทรมที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ชนบทของตำบลหมอนนาง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี กลายเป็นเรื่องราวสะเทือนใจที่ถูกพูดถึงในสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวาง ชีวิตที่แร้นแค้นและเต็มไปด้วยความลำบากของเด็กหญิงและยาย ได้ดึงดูดความสนใจจากผู้คนมากมาย หลังจากที่มีการแชร์ภาพและเรื่องราวของน้องไอซ์ผ่านโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ภาพที่ถูกเผยแพร่เป็นภาพของน้องไอซ์นั่งอยู่หน้าบ้านอย่างไร้เรี่ยวแรง มือเล็กๆของเธอกุมท้องไว้เพราะความหิวโหย ขณะที่สายตาของเธอมองไปยังถนนอย่างมีความหวัง หวังว่ายายของเธอที่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล จะกลับมาพร้อมอาหารบางอย่างให้เธอได้กิน หลังจากที่ไม่ได้รับประทานอาหารมาตั้งแต่เช้า เรื่องราวดังกล่าวเริ่มต้นจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อสรุธานิมงคล ซึ่งโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า นั่งรอยายหน้าบ้าน คุณยายไปหาหมอ หนูบอกว่า